ช่วงของรายการ The Leader Insight ในช่วงนี้นะครับ มาพบกับคุณวีระศักดิ์ โควสุรัตน์ ประธานสภาลมหายใจกรุงเทพนะครับ วันนี้จะมาติดตาม เรื่องของฝุ่นนะฮะในหลายๆมิติหลังจากที่เราทราบผลการเลือกตั้งออกมาแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์วีระศักดิ์ครับ
สวัสดีครับคุณจิระครับ สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันเลือกตั้งผ่านไปแล้ว ผลออกมาแล้ว และเราก็ได้เห็นฝนในวันเลือกตั้ง
อืม
ฝนตกจริงๆด้วย แล้วก็หลังฝนตกอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย แต่ว่าเตรียมใจไว้นะครับ อีกไม่นานเราจะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ ปีนี้กำลังจะหมด ลานิญาเข้าสู่เอลนิโยและดูเหมือนจะเป็นซุปเปอร์ เอลนิโยด้วย
ครับ
แปลว่าจะแล้ง จะร้อนเหลือทน อุณหภูมิในบางจังหวัดคาดว่าจะทำสถิติใหม่ที่ประกาศกันเอาไว้แล้วตอนนี้มีสามจังหวัดนะครับ ลำปาง แม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก สามจังหวัดภาคเหนือ จะร้อนจะแล้งจัด แล้วก็น่าจะไปถึง สี่สิบห้า องศาเซลเซียส ในปีนี้ อาจจะไม่ตลอดฤดูร้อน แต่น่าจะมีวันที่ทะลุเส้น สี่สิบห้า เข้าไปได้ สัญลักษณ์นี้ทำให้เห็นว่า หลังเลือกตั้งกว่าจะได้รัฐบาลใหม่จริงๆ ขั้นตอนต่อให้เร่งยังไง ก็ยังไงเลยเมษาละกระมัง เพราะว่า กว่าที่กกต.จะประกาศรับรองสสเสร็จหมดครบ นัดประชุมเลือกประธานสภาผู้แทน ได้ประธานสภาผู้แทนแล้วก็ โปรดเกล้าลงมาจึงจะเรียกประชุม เพื่อจะเลือกนายกรัฐมนตรี เลือกนายกรัฐมนตรีเสร็จนายกรัฐมนตรีต่อให้มีโผไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะเอาใครเป็นครม.แล้วก็ ต้องรอเมื่อผ่านโปรดเกล้าเสร็จยังต้องไปแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ดังนั้น ก็แนวโน้มก็คงจะไม่ไม่เร็วไปกว่าเมษายนถึงจะได้รัฐบาลใหม่ ซึ่งก็แปลว่านั่นคือเมษาคือกลางฤดูร้อนและกลางฤดูฝุ่นของภาคเหนือ ฤดูฝุ่นของกรุงเทพกำลังจะจบลงในเดือนมีนาคม เพราะฉะนั้นกำลังรับรอง กกต.รับรองสสกันได้ไปสักจำนวนพอสมควร ฤดูฝุ่นของกรุงเทพก็คงจะจบลงนะครับ แต่ฤดูร้อนของกรุงเทพเริ่มขึ้นทันที และก็แล้ง ดังนั้น เรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ ว่าฝุ่นจะจางหลังเลือกตั้งไหม ผมคิดว่ามีสองฝุ่นครับ ฝุ่นที่ใช้วิทยาศาสตร์วัดได้ ยังคงหนาแน่นต่อไป แล้วก็ดูเหมือนว่าฝุ่นที่มาจากภาคเกษตรจะ แรงขึ้น ฝุ่นจากภาคป่าไม้ที่เคยควบคุมได้อยู่ สองสาม ปีดีขึ้นเรื่อยๆ ปีนี้ก็ท้าทายเพราะว่ากำลังจะเข้าสู่เอลนิโยแปลว่าจะแล้ง อันนั้นคือฝุ่นวิทยาศาสตร์ ฝุ่นบ้านเมืองในเรื่องควันหลงหลังวันเลือกตั้ง ก็ดูจะน่าห่วงอยู่นะครับ เพราะว่ามีทั้งเรื่องกรณีของตัวพรรคหลักก็คือภูมิใจไทย เขาชนะเลือกตั้งด้วยปริมาณเสียงแต่เสียงส่วนใหญ่มาจากในต่างจังหวัดทั้งสิ้น แต่ว่าการทำงานของรัฐบาลที่ขณะนี้น่าจะเป็นรัฐบาลผสมน้อยพรรคก็เป็นรัฐบาลได้ ก็ต้องทำงานที่กรุงเทพ แล้วก็ให้บังเอิญประจวบเหมาะกับการที่มีคดีใหญ่ๆขององค์กรตรวจสอบอิสระเข้ามา ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดผลที่ทำให้มีความไม่พึงพอใจกัน อาจจะเกิดอารยะขัดขืนหรืออะไรต่างๆแบบนั้นขึ้นมาได้ ก็เป็นศิลปะละครับว่าผู้นำในทางการเมืองเขาจะสามารถบริหารจัดการให้สิ่งต่างๆมันไปโฟกัสในจุดที่เหมาะสมได้ อันนี้ยังไม่พูดถึงนานาชาติเลยนะครับ ฝุ่นจะจางนี่ต้องพูดถึงฝุ่นนานาชาติด้วยนะครับ ฝุ่นนานาชาตินี่หมายความว่าโดนัลด์ทรัมป์กับความพยายามในการจัดการจัดระเบียบเพื่อประโยชน์แห่งสหรัฐต่อโลกนั้นเนี่ยจะได้รับการตอบสนองอย่างไร กรีนแลนด์ก็ดูจะยังไม่จบ เรื่องของอิหร่านก็ดูจะยังไม่จบ เรื่องที่เกิดขึ้นในลาตินอเมริกาก็ยังไม่จบ ก็ยังดีว่าทั้งหลายทั้งปวงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเข้ามากวนพื้นที่เอเชียอาคเนย์ของเรานะครับ แต่ว่าฝุ่นควันนั้นก็จะยังรบกวนในเรื่องของค่าเงิน ทองคำ โลหะมีค่า โลหะหายาก แร่หายาก ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเรื่องฝุ่นควัน ทั้งวิทยาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ นิติศาสตร์ อย่างน้อยสามศาสตร์เลยนะครับ และรัฐศาสตร์ด้วย ดูเหมือนว่าหลังเลือกตั้ง กำแพงมันจะใหญ่ขึ้น กำแพงฝุ่นมันจะใหญ่ขึ้นแล้วมันจะเข้าปะทะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ ถ้าหากว่าถามผมก็คงจะต้องจัดลำดับความสำคัญนะคุณจิระครับ เรื่องปากท้องสำคัญนะใช่ ไม่เถียงเลยครับ แต่ไม่ว่าปากท้องอย่างไร เรื่องธรรมชาติ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก จนนาทีนี้แผน แผนเกี่ยวกับหาดใหญ่ แผนเกี่ยวกับเลนสไลด์ในภาคเหนือ ยังไม่ค่อยเห็นเรื่องการซ้อมแผนนะครับ เห็นแต่แผน มีแผนว่าอย่างนั้นอย่างนี้
ปัญหาเก่าก็ ยังหนักอยู่นะบอกว่าตรุษจีนนี้เงียบเหงา คือธุรกิจหลายอย่างก็เจ๊งไปแล้วเนี่ย
ครับ อันนั้นเป็นเศรษฐศาสตร์ของหาดใหญ่ และผมเองก็กำลังจะลงไปหาดใหญ่ในสัปดาห์ถัดไป อันนี้ก็ต้องชื่นชม ผู้ที่ผ่านประสบ เหตุรุ่นพี่นะครับ ที่เจอโคลนเจอน้ำหนักๆ อย่างเช่นเชียงรายแม่สาย บรรดากลุ่มผู้ประกอบการร้านกาแฟที่เขาฟื้นได้แล้วที่แม่สายเนี่ย เขาตกลงปลงใจกันเองครับ ร่วมกันจะเดินทางลงไปพบกับผู้ประกอบการร้านกาแฟ ในหาดใหญ่ที่ก็ถูกน้ำท่วมล้วงทุกอย่างหายไปเหมือนกัน แล้วเขาจะไปเล่าให้ฟังถ่ายทอดกันให้ฟังว่า แล้วเขาเขาสู้กลับคืนขึ้นมาได้ยังไง ทั้งๆที่มีประชากรที่ไปเที่ยว แม่สายและเชียงรายน้อยกว่าคนมาเที่ยวหาดใหญ่เยอะนะครับ แต่เขาก็จะไปเล่าให้ฟังว่านั่นแหละลูกค้าก็ไม่ได้มีเยอะนัก แต่เขาเอาตัวเองกลับมาได้ หลังเหตุการณ์เนี้ยได้ยังไง อันนั้นถือเป็นน้ำใจไทยนะ ซึ่งทั้งสองพื้นที่เป็นพื้นที่ที่มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากได้เคยขึ้นไปช่วยที่แม่สายลงไปช่วยที่หาดใหญ่ เราก็ได้รับเชิญให้เข้าไปร่วมในวงสนทนานี้ด้วยนะครับ รวมทั้งเราจะได้ไปพบกับชุมชนหาดใหญ่ใน เพราะเขาอยู่ตรงท่ามตรงกลางเลยฮะเขาเป็นกลุ่มมุสลิมที่ มุสลิมและพุทธที่อยู่ระหว่างกลาง ของทั้งคลองอู่ตะเภาแล้วก็คลองรอหนึ่ง เพราะนั้นยังไงยังไงน้ำก็ถึงเขานะ
อาจารย์เผยเคล็ดลับได้ใช่ไหมว่า ทำไมแม่สายฟื้นมาได้ ผู้ประกอบการเหล่านั้น
กำลังใจครับ กำลังใจที่เชื่อว่า ยังไงเขาก็จะต้องทำให้มันได้ ส่วนเขาทำกันอย่างไร แต่ละคนคงมีวิธีที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็เขาเขายังคงช่วยเหลือกันนะ แล้วก็การที่หน่วยงานของรัฐณวันนั้นเนี่ยเข้าไปช่วยแม่สายกันอย่างเต็มที่นะครับ อยู่ยาว มูลนิธิต่างๆก็อยู่กันยาวเหมือนกัน ทางราชการหน่วยงานทหารก็อยู่กันยาวนะ เข็นโคลน คนที่นั่นรู้สึกว่าเขาเขามีกำลังใจอ่ะเขาไม่รู้สึกถูกทอดทิ้ง แต่วันนี้หาดใหญ่เขากำลังรู้สึกแบบอีกแบบหนึ่ง เขากำลังรู้สึกว่าก็ไม่เห็นมีใครทำอะไรมากนักนะ ในความเห็นของเขา เขารู้สึกว่า เขาอยากจะเห็นอะไรที่มัน บังเอิญละว่ามันมีเรื่องการเลือกตั้งเข้ามาคุณจิระ ก็ทำให้พลังต่างๆที่รัฐมี หันไปตอบสนองต่อเรื่องบรรยากาศการเลือกตั้ง ก็เป็นเรื่องหนึ่งครับที่ผมคิดว่า เรื่องหลังเลือกตั้งแล้ว คนจะมีความ คาดหวังสูงละว่าก็ในเมื่อเป็นรัฐบาลที่หนึ่งไม่ใช่เสียงข้างน้อยนั่นข้อแรก สอง และเป็นเสียงข้างมากที่ไม่ต้องมีหลายพรรคมีอยู่ไม่กี่พรรคก็สามารถจะตั้งรัฐบาลได้ความมั่นคงเสถียรภาพน่าจะสูงดังนั้นคงไม่ได้คิดเห็นว่าจะเป็นแค่มีดเล่มเล็กในการที่จะเฉือนนั่นแกะนี่ให้เฉยๆนะ แต่เขาคงจะคาดหวังอะสังคมจะคาดหวังว่านี่คือปังตอเล่มใหญ่อะสามารถสับเรื่องยากๆจัดเรื่องที่มันไม่มีใครเคยทำได้ในช่วงยี่สิบปีมานี้เพราะมันเกิดสงครามกีฬาสีนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันควรจะเกิดอะไรขึ้นนะก็คงจะเป็นแบบนี้แหละครับก็หวังว่า ทีมการจัดการของรัฐบาลใหม่ซึ่งก็จริงๆก็คือรัฐบาลเดิม หน้าตาคงไม่ต่างไปจากนี้สักมากน้อยนะฮะ จะสามารถที่จะโฟกัสได้ว่าจะทำอะไรเป็นเรื่องหลักๆระดับเชิงโครงสร้างเลยนะ แล้วทำให้ คนรู้สึกว่าอืม พื้นที่ที่เดี๋ยวกำลังจะมีภัยพิบัติเข้า มันได้รับการเตรียมการได้ดี พื้นที่ที่เรื่องฝุ่นควัน ก็แก้ไขโดยที่ไม่ต้องรอพรบอากาศสะอาดเพราะอย่างที่เราเล่าไปแล้วว่ากว่าจะตั้งรัฐบาลได้กว่าจะมีหนังสือไปถึงประธานรัฐสภาคนใหม่ภายในหกสิบวัน มันก็อีกหลายนานแล้วกว่าต่อให้หกสิบวันที่ว่าฟื้นพรบอากาศสะอาดขึ้นมาได้ก็กว่าที่วุฒิสภาเขาจะทำผ่าตัดต่อให้เสร็จ แล้วก็เอาไปทำกระบวนการคลอดออกมาให้เป็นเป็นกฎหมายใหม่ ผมว่ามันก็ต้องเลยพฤษภามิถุนาอยู่นั่นแหละ แล้วก็มันก็ปิดสมัยประชุมไป แววเป็นว่ามันไม่ทันละ คำถามก็คือรัฐบาลรักษาการตอนนี้ซึ่งแนวโน้มก็คือจะได้ทำหน้าที่ต่อ หลังจาก มีครม.ใหม่เข้ามา น่าจะไม่ขาดตอนนะครับ พออำนาจจะไม่ขาดตอน และการกระทำใดๆที่จะเป็นการผูกพันรัฐบาลหน้า มันก็จะไม่มีใครเขาว่าอะไรเพราะก็จริงๆไปผูกพันตัวเองข้างหน้านั่นแหละ ก็ น่าจะเริ่มลุยซะเลยตั้งแต่ตอนนี้นะ เพราะกว่าที่กกต.จะรับรองกันได้เพราะกฎรัฐธรรมนูญบอกว่าให้รับรองให้เสร็จภายในหกสิบวัน นั้น ผมว่าเป็นเวลา สำคัญนะที่รัฐบาลรักษาการครม.รักษาการนั่นแหละ ซึ่งตอนนี้ไม่ติดเลือกตั้งแล้วนะ ก็ไม่ต้องไปขออะไรกับกกต.มากมายแล้วล่ะก็ลุยเลย ทั้งเรื่องฝุ่นควันในภาคเหนือ เตรียมการงบกลางที่จะเอาไปช่วยจัดการเรื่องที่จำเป็นในภาคใต้ เพราะว่าอีกไม่ถึงแปดเดือนฝนจะมาอีกแล้วนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มีแผนนะใช่พอไปอ่านในแผนของหาดใหญ่แล้วเขาเตรียมเรือไว้สิบลำซึ่ง ผมก็ตามดูคอมเมนต์นะคนที่เขาอยู่หาดใหญ่เขาบอกเขาตามอ่านนะแผนพวกนี้เขาบอกดีใจอย่างน้อยขอบคุณก็ได้เห็นแผนละแต่เขาแปลกใจว่าสิบลำจริงๆเหรอจะเอาแค่นั้นจริงๆเหรอ เนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าจะเอายังไง ถ้าจะต้องหาเรือซื้อเรือระดมเรือหรือว่าจะไปยืมเรือจากหน่วยงานต่างๆให้ระดมเข้ามาในช่วงเวลานั้น มีแผนไหมมันไม่เขียนอยู่ในแผนนี่หว่านี่เป็นต้นนะครับ ผมก็เห็นว่านี่แหละครับนาทีทองนับจากนี้เลยนะครับเลือกตั้งเสร็จแล้ว ก็ปล่อยให้ฝ่ายบัญชีไปเตรียมยื่นบัญชีค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งไปนะ เพราะตัวผู้ผู้นำในทางการบริหารน่ะคือครม.ปัจจุบันเนี่ยครม.รักษาการเนี่ย เขามีอำนาจเต็มเต็มจริงๆแล้วนะตอนนี้ เขายังเต็มไปได้เลยจนกว่าจะโปรดเกล้าครม.ใหม่แล้วครม.ใหม่ แถลงนโยบายนู่นไม่ใช่แค่ถวายสัตย์นะแถลงนโยบายเสร็จถึงจะสามารถเซ็นคำสั่ง ต่างๆต่อไปได้แปลว่าครม.ชุดปัจจุบันเนี่ยควรจะเร่งประชุมนะครับ เร่งประชุมไปเลยเพราะเรามีฝุ่นควันที่มารอแล้วทั้งฝุ่นควันที่เป็นวิทยาศาสตร์จากเรื่องไฟทั้งในป่าทั้งในไร่นา หลายใช้หลายกระทรวงนะครับเพราะจะจัดการกับเรื่องไฟป่าไฟไร่นานั้นเนี่ย มันต้องการจัดการจัดการน้ำมันต้องการการเปลี่ยนพืช มันต้องการการจัดการข้อกฎหมายเกี่ยวกับกฎหมายป่าไม้ มันต้องการการบูรณาการที่ดี ซึ่งอย่ารอรัฐบาลใหม่เลยครับ เริ่มได้เริ่มเลยท่านมีประสบการณ์มาแล้วอย่างน้อยก็สี่เดือนหลายคนเคยเป็นมาก่อนหน้านั้นด้วย ผมก็เห็นว่าโอ้อย่าอย่าอย่าให้โอกาสทองพลาดไปนะ ทำเลยครับเพราะว่าภัยพิบัติมันไม่รอนะมันไล่เข้ามาละ ในระหว่างฤดูไฟที่มันกำลังจะโหมขึ้นในภาคเหนือ ฤดูร้อนและแล้งในหลายที่จะขาดทั้งน้ำแล้วก็จะร้อนเหลืออดเหลือทนในหลายพื้นที่ มาตรการใหม่ๆต้องเข้าแล้วนะ อย่างที่ผมเคยมาเล่าในรายการนะครับ มีตู้อาบน้ำ ที่ตามตลาดเพื่อจะทำให้ พ่อค้าแม่ขาย แม้กระทั่งตำรวจจราจรหรือใครก็ตามที่ต้องอยู่ในพื้นที่กลางแจ้งนะอยากจะลดความร้อนเนี่ยสามารถเดินเข้าไปแล้วก็เอาน้ำราดตัวฝอยเอาละอองฝอยนั่นนะมาช่วยเขาเพื่อให้เขาไม่ป่วย เราไม่อยากจะเห็นไรเดอร์วิ่งส่งอาหารกันจนกระทั่งหมดแรงไปนะครับแล้วก็เป็นลมไปเฉยๆ ผมเชื่อว่าเป็นของแบบนี้ แล้วของพวกนี้มักจะไปเกิดขึ้นในเมืองหลักด้วยโดยเฉพาะเมืองหลวงเนี่ยนะครับ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลใหม่เนี่ย ไม่มีสส ที่สอบได้ในเมืองหลวงเลยนะครับ ควรจะต้องดูแลเรื่องนี้และก็เป็นปีนะที่เดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมปีนี้ด้วย ควรจะต้อง มาเร่งดูละเรื่องจัดการคุณภาพชีวิตดูแลให้ดี เพราะว่าความร้อนความแล้งแล้วก็ฝุ่นควัน มาแน่ นี่ด้านวิทยาศาสตร์นะ เศรษฐศาสตร์ เงินทองจะหายากขึ้น กิจการต่างๆน่าจะเหนื่อยมากขึ้นอีก แล้วก็เศรษฐกิจน่าจะไม่สู้ดีนัก ส่วน เรื่องของในทาง รัฐศาสตร์นิติศาสตร์ ก็บรรดาคดีอะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องถูกตั้งคำถามไปเรื่อย แต่ผมก็หวังว่ามันจะไม่ถูกกลายเป็น น้ำผึ้งหยดเดียวหรือว่าฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้คน อดรนทนไม่ไหว ก็หวังว่าเนี่ยฮะ ใช้น้ำใจฮะดับไฟให้หมด ดูแลกันให้ดี อย่าให้เกิด สีสันที่ไม่จำเป็น เพราะปีนี้แค่ แค่วิทยาศาสตร์ของ โลกร้อนเนี่ยก็ดูแล้วก็น่ากังวลแทนครับ
ก็คือว่าอย่าไป ไล่บี้กันจนตกเวทีอย่างนั้นนะ พูดอย่างนั้นได้ไหมอาจารย์
พลเอกชาติชายเคยพูดไว้นะครับในอดีตท่านบอกว่าเวลาชนะใครอย่าชนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ชนะเขาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้ว อันนั้นรัฐศาสตร์
อันนี้เป็นเคล็ดลับของ ผู้ชนะเลยนะเนี่ย
ฮะ ใช่
เพราะถ้าชนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ย ก็จะหันมาเป็นศัตรูหมด
ใช่ มันจะทำให้ ผู้ที่แพ้จะรู้สึกว่า ไม่สามารถรอรอบถัดไปได้แล้วเขา เขากลับมาใหม่หมด อย่างนั้นแล้วก็ประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับ ทั้งหมดเนี้ยเรากำลังทำงานเพื่อบ้านเมืองเพื่อประโยชน์ของประชาชนเพราะฉะนั้นเรื่องแพ้ชนะมันจบแล้วนะมันควรจะจบได้ละตรงเนี้ย ก็เห็นแล้วว่าชัยชนะหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วก็อย่ารอในวันที่รับถ้วยนะก็ตอนนี้ท่านปฏิบัติหน้าที่อยู่ การประชุมครม.ต้องอย่าขาดกันนะครับบรรดารัฐมนตรีอย่าได้ขาดประชุมครม.แล้วก็ที่เข้าไปนั้นเนี่ยก็ควรจะเป็นเรื่องจัดการกับเรื่องที่ท่านยังไม่ได้ทำในช่วงที่ผ่านมาอาจจะอาจอาจจะอธิบายได้ว่าตอนนั้นทุกอย่างต้องรอกกต.อนุมัติหรือไม่อนุมัติ จะทำอะไรก็ทำ เพราะฉะนั้นตอนนั้นก็จะมีเรื่องจะจะคนละครึ่งไหมนี่เศรษฐศาสตร์นะ จะคนละครึ่ง plus กันต่อไหมอะไรแบบนั้นไหมแต่นั่นเป็นพลาสเตอร์เดียวยานะเป็นพลาสเตอร์ มันยังไม่ใช่โครงสร้าง จริงอยู่ทำเรื่องโครงสร้างท่านรอแถลงนโยบายหน่อยก็ได้แต่อย่างน้อยเริ่มประกาศโครงสร้างใหม่ได้ละว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงใช้เวลาสักเท่าไหร่แล้วมันจะเสร็จทันตอนเดือนอะไรเป็นฤดูอะไรกำลังจะมีภัยอะไรเข้ามาเนี่ยนะผมว่า อย่างเงี้ยมันจะทำให้เห็นว่านี่ไง ผู้ชนะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย
แล้วมันจะทำให้ฝุ่น ในสายตาประชาชน ฝุ่นที่มันทำให้สายตาพร่ามัวไม่เห็นอนาคตเนี่ยมันดีขึ้นใช่ไหมครับ
ตัวเลขที่ออกมาจาก หีบบัตรเลือกตั้ง เมื่อสองวันก่อน มันช่วยทำให้คนตื่นตาตื่นใจนะขยี้ตาดูแล้วรู้สึกว่าโอ้โห คำว่าโอ้โหนะแปลว่ามีความหวังนะ มีความหวังว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ ส่วนมันจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร เพราะตัวเลขแบบนี้มันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ไง
อืม
คำถามคือแล้วจะความเปลี่ยนแปลงหน้าตาเป็นยังไงไหนทำไหนทำให้ดูที
อืม
ผมไม่ถึงขนาดคาดหวังว่าสิ่งที่ได้เคยรับปากเอาไว้ในตอนเลือกตั้งมันจะเกิดขึ้นหมดทุกอย่างนะ แต่ผมคิดว่า ก็เสียงของประชาชนดังได้ขนาดนี้แล้วล่ะ เขา เขาอยากเห็น คลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีเขาถึงได้ไปหย่อนบัตรกันแบบนี้นะครับ
ครับ
เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ
ก็คือการ
ซึ่งผมเห็นว่าอันนั้นเนี่ยยังไม่มีใครออกแบบเสื้อไว้เลยนะครับแต่ตอนนี้มติไปแล้วประชามติไปแล้วว่า เสื้อเก่าจะไม่ใส่ยังไงก็จะไปใส่เสื้อใหม่แต่ยังไม่มีช่างตัดเสื้อคนใดที่เขียนแบบเสื้อให้เห็นเลยนะครับว่าจะเป็นเสื้อแขนสั้นเสื้อแขนยาวคอปกคอวีคอกลม แล้วก็ผ้ามันจะหนาไหมไม่รู้เลยนะยังไม่รู้เลยว่า character ของมันเป็นยังไง
ครับ
มันจะปราบโกงไหมหรือจะปราบโกงด้วยรัฐธรรมนูญไหมหรือว่าจะเลิกและไม่ปราบโกงด้วยรัฐธรรมนูญแล้วจะไปทำอย่างอื่นแทนด้วยรัฐธรรมนูญ ยังไม่มีใครเป็นคนออกแบบเสื้อ
ครับ
จากห้องเสื้อต่างๆนะ
อ่า
แล้วก็จริงๆบรรดา บรรดาพรรคการเมืองไม่ว่าจะชนะหรือแพ้นะครับผมก็คิดว่าก็ยังเป็นห้องออกแบบเสื้ออยู่ดีนะ ไม่เสียหายเลยครับที่จะประกาศว่าตัวเองได้ออกแบบเสื้ออะไรไว้ในใจ เพียงแต่ว่าตอนก่อนหน้านั้นเนี่ยทุกคนก็ห่วงเรื่องคะแนน ในบัตรในในบัตรที่หนึ่งและสองไม่ใช่สามอ่ะ
อ่า
แต่ตอนนี้มีเวลาให้ท่านพูดแล้วนี่ว่าเอาละท่านไม่ได้ละคะแนนของท่านไม่ถึงในบัตรหีบบัตรที่หนึ่งที่สอง แต่หีบบัตรที่สามเนี่ยมันเป็นบทบาทที่พรรคการเมืองสามารถพูดร่วมกับภาคประชาชนไปเรื่อยๆนะ ว่าแบบเสื้อหน้าตามันจะเป็นแบบไร
ครับ
อย่าให้มันไปทะเลาะกันเลย
อืม มันจะนับหนึ่งยังไงฮะอาจารย์หลังจากนี้ในเรื่องนี้
นั่นน่ะสิ
<coughs>
<laughs> ก็เนี่ยแหละผม <laughs> ผมถึงได้ผมถึงได้มองดูด้วยความตื่นตาตื่นใจนะในหีบบัตรนะ
อืม
ว่า
ใครเป็นเจ้าภาพรัฐบาลเป็นเจ้าภาพใช่ไหมฮะหรือหรือสภาเป็นเจ้าภาพ
มันก็เป็นแค่ว่าใครตามรัฐธรรมนูญหกสิบบอกว่าใครสามารถเสนอร่างรัฐธรรมนูญได้ก็เสนอเพราะนั้นภาคประชาสังคมใส่ชื่อเสนอร่วมกันได้
อืม
พรรคการเมืองที่มีสสจำนวนเท่านั้นเท่าไหร่หรือสวจำนวนเท่าไหร่ก็สามารถเสนอได้
ครับ
อ้าวก็ผลิตกันออกมาแต่ว่าอย่าลืมนะครับอย่ามัวแต่ยุ่งกับเรื่องนี้จนกระทั่งลืมปากท้องแล้วก็วิทยาศาสตร์ ของฝุ่นสารพัดนะ ฝุ่นเศรษฐศาสตร์ฝุ่นการเมืองฝุ่นนิติศาสตร์ แปลว่า
ฝุ่นสิ่งแวดล้อม
ใช่ฝุ่นสิ่งแวดล้อม แล้วมันมาจริงนะดังนั้น เอาละท่านได้ในสิ่งที่ท่านอยากได้กันละ ก็คือไฟเขียวให้แก้รัฐธรรมนูญได้
ครับ
แต่ท่านออกแบบดีๆเถอะ ออกแบบแบบฟังคนนะ
อาจารย์ผ่าน รัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบมาแล้วใช่ไหมอาจารย์ มันจะเกิดกระบวนการอย่างนั้นขึ้นอีกเป็นความหวังมากขึ้นอีกใช่ไหมครับแบบในช่วงปีนั้น
ใช่ครับ นั่นแหละคือถ้าหากว่ามีใครคนใดคนหนึ่งหยิบขึ้นมาแล้วไม่เป็นกลางนะเสื้อตัวนั้นก็จะถูกวิจารณ์โดยไม่มีเสื้อตัวอื่นเลยนะ แต่เนื่องจากสิ่งที่อาจารย์ประเวศท่านได้เตรียมเอาไว้ ท่านไปร่วมกับนักวิชาการ แล้วก็ไปทำให้มันเกิดสังคมประชาพิจารณ์สังฆพิจารณ์ สตรีพิจารณ์เยาวพิจารณ์และต่างๆตามที่ต่างๆนะโดยเป็นการพิจารณ์ไม่ใช่เพื่อให้บอกชอบหรือไม่ชอบเสื้อตัวนั้นนะ แต่ มันต้องมี concept นะ concept ว่า มันจะเป็นของเขาเนี่ยทำยังไงต้องเป็นตั้งแต่ตอนกระบวนการคิดร่าง ว่าจะทำรัฐธรรมนูญเอาไว้เป็นเครื่องมือสำหรับทำอะไรไม่ทราบ จะให้มันเป็นเครื่องมือสำหรับทุกอย่างก็จะกลายเป็นลังเครื่องมือขนาดยักษ์ใหญ่แล้วไม่มีใครอ่านมันออก เพราะมันยาว หรือจะให้เป็นลังเครื่องมือเล็กๆเอาไว้ทำเฉพาะเรื่องที่มันจำเป็นจริงๆ แล้วก็ประกาศว่ามันมี character อะไรถ้าอย่างนั้นแล้วก็ มันเป็นไปได้นะคุณจิระเพราะว่าเสียงในรัฐสภารอบนี้ พรรคเล็กพรรคน้อย ไม่ไม่ได้เป็นตัวแปรสำคัญ เพราะว่าพรรคขนาดใหญ่เนี่ยได้ปรากฏตัวอย่างน้อยก็สามพรรคละนะ แล้วก็พรรคขนาดกลางก็ชัดเจนแล้วว่า character แบบไหนอยู่ได้ อันนี้ทำให้ ผมยังเห็นว่าก็ดีแล้วอย่างน้อย เสียงจะได้เป็นกลุ่มก้อน
อืม
แล้วก็จัดการเรื่องต่างๆได้ขอให้เป็นเสียงแห่งกลุ่มก้อน ที่ เมื่อมีมืออาชีพเนี่ยอย่างกรณีครั้งนี้นะการไปเอามืออาชีพ พูดเก่งบ้างไม่พูดไม่เก่งบ้างแต่ไม่รู้แหละแต่ว่าคนรู้สึกว่าสบายใจที่จะให้คนเหล่านั้นถือกรรไกรอยู่ในมือ
อืม
เพราะเขาจะไว้ใช้ตัดผ้าแล้วไม่เปลืองผ้า
อืม
และก็ไม่ได้ใช้กรรไกรนั้นไปแทงพุงแทงไส้ใครที่ไหนนะ
ครับ
อันนี้แหละทำให้บรรดา บ้านใหญ่ทั้งหลายเขาก็เริ่มเห็นนะว่าเห็นไหมล่ะ ถ้าในการ สนทนา ในเวทีดีเบต ปล่อยให้มืออาชีพเขาทำเขาคุยกันเขาไปพูดกันเขาจะทะเลาะกันน้อยลง โอภาปราศัย แบบเชือดเฉือนน้อยลงมาก
อืม
ประชาชนรู้สึกว่าเออฟังแล้วได้ทั้งความหวังแล้วก็ได้ประโยชน์ เขาจำแนกแยกแยะนะว่า ว่า ช่วงเวลาสั้นๆแค่นี้เนี่ยสามารถทำให้คนรู้สึกผ่อนคลายลงได้ถึงขนาดนี้ ก็เป็นเรื่องที่ในอนาคตนักการเมืองก็จะเห็นนะครับว่า บางเรื่องตัวไม่ต้องเก่งทุกเรื่องหรอกไปหาคนเก่งมาทำให้ก็จบเรื่องนะครม.ควรจะเป็นมืออาชีพมากขึ้นเรื่อยๆอย่าให้มันเป็นครม.โควต้า อันเนี้ย ผมว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นนะ
ครับ ก็มีความหวังนะถ้าอย่างนั้น จากคำถามที่ตั้งไว้ฝุ่นจะจางหลังเลือกตั้งไหมแนวโน้มก็มีโอกาสจางนะ ขึ้นอยู่กับการทำงาน ของคนที่มีหน้าที่นะว่าตั้งใจทำมันเต็มที่หรือเปล่านะ ถ้าตั้งใจทำฝุ่นจางแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์วีระศักดิ์นะครับที่นำเอาเรื่องเหล่านี้มาโยงแล้วก็พูดคุยกับเราให้เห็นอนาคตหลังการเลือกตั้งคราวนี้ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ